สัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ ทางเลือกของคนรักสุขภาพ ใครยังไม่รู้จักบ้างคะว่ามันคืออะไร แล้วมันมีผลดี มีข้อดีกับผู้บริโภคอย่างเราอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสายธาราพาเพลินนะคะ วันนี้ก็ใส่ชุดแดงกี่เพ้าเลยนะคะ ยังอินกับตรุษจีนไม่เลิกนะคะ คือทำไมน้ำต้องมาพูดเรื่องสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนะคะ ก็มีคนมาถามสัญลักษณ์เนี่ยมันคืออะไร แล้วน้ำก็เลยแบบเออยังมีคนไม่รู้อยู่บ้าง ทั้งๆที่มันอ่ามีได้มาประมาณสองปีแล้วนะคะ น้ำก็เลยลองไปลองสุ่มถามคนไข้ของน้ำนะคะ ก็คนไข้ก็ยังไม่รู้บางส่วนนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งหนักกว่านั้นคือคนในครอบครัวน้ำก็ยังไม่รู้จักด้วยเช่นกัน จึงเป็นที่มาของการให้ความรู้ในวันนี้นะคะ สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เรามองได้ง่ายๆในอาหารที่เราจะไปซื้อว่ามันลดหวานมันเค็มแล้วในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายเรานะคะ น้ำเชื่อว่าทุกคนรู้แน่นอนว่าถ้าเรารับประทานอาหารหวานมันเค็มมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ไม่ว่าจะเริ่มอ้วนขึ้น อ้วนก็ไขมันเยอะ ไขมันเยอะก็ไขมันสูง แล้วก็เป็นเบาหวาน สุดท้ายก็อัมพฤกษ์อัมพาตโรคไตตามมาทุกท่านรู้อยู่แล้วนะคะแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรา หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าเราอ่ะมีความเร่งรีบขึ้นนะคะแบบแล้วก็การเข้าถึงอาหารทุกอย่างของเราอย่างเงี้ยมันก็ง่ายขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ร้านสะดวกซื้อจึงเป็นทางเลือกของเรานะคะ แต่ถ้าเราไม่รู้จักฉลาดเลือกนะคะ เรารับประทานหวานมันเค็มมากเกินไปอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดผลเสียกับร่างกายของเรานะ และน้ำก็เชื่ออีกว่าทุกท่านน่ะรักตัวเองมากขึ้นกันแล้วใช่ไหมคะก็เคยไปในร้านน้ำชงร้านหนึ่งนะคะ ก็ได้ยินคนบอกว่าเอาหวานน้อยแน่แสดงว่าต้องต้องการให้มันมีรสหวานน้อยลงใช่ไหมคะ แสดงว่าเริ่มมีการเลือกแล้วนะคะ ไปในร้านอาหารอย่างเงี้ย ก็จะสั่งแบบไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เอาเค็มน้อยๆหน่อยนะคะ อย่างเงี้ย มีใครเป็นไหมคะ ซึ่งน้ำนี่แหละค่ะเป็นนะคะ แล้วสิ่งที่เป็น feedback กลับมาคืออะไรรู้ไหมคะ แม่ค้าก็จะมองบนแล้วก็มองแบบมองแรงเงี้ยค่ะนะคะ ก็ เป็นเรื่องที่ขำขันกันไปนะคะ คงจะดีกว่าไหมคะ ถ้า เราจะไปเลือกรับประทานอาหารน่ะที่ระบุชัดเจนไปเลยว่าเราจะได้อาหารรสหวานมันเค็มในปริมาณที่พอเหมาะพอดีในแต่ละวันที่เราควรจะได้รับ ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เราอ่ะกินได้กินดีไม่มีโรคนะคะค่ะ ก็อย่างที่น้ำเคยบอกไปนะคะว่าคนเราต้องลดอาหารลดหวานมันเค็ม ไม่ควรกินเกลือเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ไม่ควรกินน้ำมันเกิน หก ช้อนชาต่อหนึ่งวัน อ่าไม่ควรกินน้ำตาลเกินหกช้อนชาต่อหนึ่งวันในคนปกติ ส่วนคนเป็นเบาหวานเนี่ยก็ไม่ควรกินเกินสี่ช้อนชานะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยน้ำพูดในเรื่องของอาหารรสหวานมันเค็มน้ำติดการ์ดไว้ให้แล้วนะคะ ไปดูรายละเอียดนะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะ คณะกรรมการอาหารและยา เขาจึงเล็งเห็นความสำคัญในข้อนี้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของฉลากโภชนาการทางเลือกสุขภาพนะคะ ที่มันจะติดไว้ตามอาหารแต่ละชนิดที่เราสามารถไปเลือกดูฉลากนี้ แสดงว่ามันจะทำให้เราได้รับปริมาณหวานมันเค็มที่พอเหมาะนะคะ เขาจึงแบ่งกลุ่มเป็นเจ็ดกลุ่มให้ในอาหาร ก็จะเป็นฉลากนี้นะคะ ที่ติดอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ เราก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาในปริมาณที่ร่างกายเราต้องการนะคะ เจ็ดกลุ่มที่บอกเนี่ยก็จะมี หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ประเภทนม สอง ผลิตภัณฑ์อาหารหลัก สาม อาหารกึ่งสำเร็จรูป สี่ ผลิตภัณฑ์เรื่องของเครื่องปรุงรส ห้า ขนมขบเคี้ยว หก อาหารกลุ่มไอศครีม เจ็ด อาหารกลุ่มเครื่องดื่มนะคะ ทั้งหมดเนี้ยเราลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเราไปเข้าไปในร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านค้าอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเราจะซื้ออาหารในเจ็ดกลุ่มนี้นะคะ ก็ลองเลือกดูสัญลักษณ์นี้นะคะ สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนะคะ ลองดูมันก็ทำให้เราได้รับปริมาณเนี้ยที่มันไม่เกินในแต่ละวันของเรานะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะกินอาหารที่เป็นทางเลือกสุขภาพเนี่ยอย่างกินนมอย่างเงี้ยนมมีน้ำตาลสองช้อนชาก็กินนมไปสี่กล่องอย่างเงี้ยก็ทำให้น้ำตาลเกินได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำบอกแล้วว่าการรับประทานอาหารให้เป็นยาสุดท้ายแล้วทุกท่านจะไม่ต้องทานยาเป็นกรรมเป็นอาหารนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าฉลากทางเลือกสุขภาพที่น้ำได้แนะนำไปนะคะ มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสายธาราพาเพลินของน้ำด้วยนะคะ เพื่อน้ำจะได้มีกำลังใจไปหาสาระน่ารู้ดีๆมาฝากทุกท่านอีกนะคะ ถ้าใครที่แบบ รู้สึกฉันเพิ่งรู้อย่างเงี้ย ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างให้ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่า เออน้ำจะได้สอนเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นจริงๆนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชุดกี่เพ้า